สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่นิวได้เดินทางนะคะ จากประเทศฟินแลนด์นะคะ มาถึงที่ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้นิวก็ได้ทำการกักตัวนะคะ 1 คืนนะคะ แท็กซี่นะคะก็ไปรับนิวที่สนามบินนะคะมาที่จุด test นะคะ ทดสอบโควิดนะคะ ก็ได้มีการทดสอบที่จมูกนะคะ แล้วก็ที่ลิ้นนะคะ นิวก็จะรู้ผลนะคะวันพรุ่งนี้เช้านะคะ หลังจากที่นิวมาถึงที่นี่แล้วนะคะ เครื่องออกจากที่ประเทศฟินแลนด์ตอนเที่ยงคืน 45 นะคะ มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ เกือบ 6 โมงได้ 6 โมงกว่าๆนะคะ แล้วก็ นั่งรถจากสุวรรณภูมินะคะ มาถึงที่โรงแรม แล้วก็ได้ใบ ทำการจองเข้าที่พักนะคะ ในลักษณะของ Test and Go นะคะ ก็เราดูนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะ ผ่านไหมโควิดจะมีหรือเปล่า แต่นิวหวังว่านิวก็ไม่น่าจะติดเชื้อโควิดจากที่ไหนก็ตามนะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ นิวก็ได้สั่งอาหารนะคะมาทานนะคะ คือรู้สึกหิวมากนะคะ เดินทาง 12 ชั่วโมงนะคะ บวกกับเดินทางจาก กรุงเทพนะคะมาพัทยานะคะ นิวก็มา Test and Go ที่พัทยานะคะ เพราะว่ามันจะง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ คือว่านิววางแผนเอาไว้ว่า นิวมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย2อาทิตย์นะคะ 2อาทิตย์นะคะ คือพอนิวมาถึงที่พัทยาแล้วเนี่ย นิวก็จะพัก Test and Go นะคะ1คืนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย นิวต้องการเวลาส่วนตัวนะคะ3คืนนะคะ กับเพื่อนสนิทนะคะ ก่อนที่นิวจะเดินทางกลับไปบ้านเกิดนะคะ ไปเยี่ยมคุณแม่นะคะ แล้วก็พี่น้องนะคะ แต่ว่านิวก็ได้โทรคุยกับคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า นิวก็จะกักตัวอยู่ที่พัทยาเนี่ย จนถึงวันที่ 19 นะคะ เพราะว่านิวต้องมีการ test ครั้งที่ 5 วันที่ 5 นะคะ แต่ในช่วงระยะเวลาที่เรารอ test วันที่ 19 เนี่ย นิวก็จะ ไปเที่ยวเกาะใกล้ๆกันนะคะ แถวระยองนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ กับเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนนะคะ ของเราสองคนนะคะ พูดซะซึ้งเลยของเราสองคนคือว่าเราก็ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดๆนะคะ สดใสสดใสนะคะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะว่าเดินทางเหนื่อยมาก และนิวก็รู้สึกหิวเหลือเกินนะคะ นิวก็ได้สั่งนะคะ สั่งแบบว่าไม่ได้คิดนะคะ ตอนแรกนิวว่าจะสั่งอาหารลืมคิดนะคะ คือกระเพราไก่ไข่ดาวนะคะ แต่นิวก็ได้เจอนะคะ นิวได้สั่งผัดไทยนะคะ ผัดไทยแล้วก็ผัดไทยกุ้งหมูนะคะ ผัดไทย3รสนะคะ จะมีหมูแดงมีกุ้งแล้วก็มีหมูกรอบนะคะ แล้วก็ผัดไทย แล้วนิวก็สั่งข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกับหมูสามชั้นหวานนะคะ ทอดนะคะ มาทานนะคะ เดี๋ยวดูเมนูนิวนะคะ วันนี้นะคะ วันแรกที่เมืองไทยนะคะ ที่นิวถูกกักตัว1คืนนะคะ ผัดไทย3รสนะคะ จะมี หมูแดงนะคะ หมูกรอบแล้วก็กุ้งนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวกับ หมูสามชั้นหวานนะคะ เป็นช่วงกักตัว1คืนนะคะ ซึ่ง นิวก็หวังว่า เทสในวันนี้ตอนเย็นนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ไปด้วยดีนะคะ เพื่อที่ว่านิวจะได้เตรียมตัวพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้นิวและเพื่อนสาวนะคะ เป็นเพื่อนสนิทที่คบกันมายาวนานมากหลายสิบปีนะคะ เป็นเพื่อนที่รู้ใจนะคะ เราก็จะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดระยองนะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนส่วนตัวนะคะ พอหลังจากพักผ่อนที่ระยองแล้วนะคะ เรานิวก็จะเดินทางกลับไปที่บ้านนะคะ เพื่อไปเยี่ยมคุณแม่นะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ แต่นิวต้องขอตัว ทานผัดไทยแล้วก็ข้าวเหนียวก่อนนะคะ ดูนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน นิวจะให้ดูนะคะ ทานนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ผัดไทยนะคะ นิวก็จะป่นเลยนะคะ น่าทานนะคะ เพื่อนๆคะ ปกติแล้วนะคะ นิวจะไม่รีวิวนะคะ เรื่องทานอาหารนะ เพราะว่า นิวไม่สวยพอที่จะรีวิวเรื่องทานอาหารนะคะ แต่วันนี้ มันเป็นผัดไทยมื้อแรกนะคะ ที่ประเทศไทย 3 ปีนะคะ ที่นิวไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ 3 ปีนะคะ เราอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ เราก็ทานอาหารไทยแต่ว่ามันจะรสชาติเหมือนที่เมืองไทยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่มีความสุขนะคะ หลังจากที่นิวได้โทรคุยกับคุณแม่แล้วนะคะ แล้วก็ได้โทรคุยกับหลานนะคะ หลานสาวแล้วนะคะ นิวก็จะ เป็นการ วอร์มแบบนิ่มๆนะคะ ทานนิ่มๆนะคะ ไม่ทานเยอะ แล้วถ้าหากว่า พ้นโควิดผ่าน ทุกอย่างโอเคนะคะ นิวก็จะไปทานต่อที่จังหวัดระยองนะคะ ยังไงแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้นิวด้วยนะคะ นิวก็เป็นน้องใหม่ของวงการนี้นะคะ ยังไม่ค่อยที่จะ เก่งเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองทานผัดไทย เพื่อน อร่อยมากๆมะนาวมะนาว มะนาว เอกสารนะคะ การเตรียมเอกสารเกี่ยวกับโควิดยุ่งยากมากนะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ดีนะคะ เราก็แค่ทำตามกฎระเบียบที่เขากำหนดไว้แค่นั้นเองนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ง่ายนะคะ แต่วันนี้นะคะ นิวเดินทางมาเมืองไทย 2 อาทิตย์นะคะ ไว้แป๊บเดียวไม่นาน แต่ว่านิวมาคนเดียวนะคะ นิวจะมาใช้เวลาส่วนตัวนะคะ กับเพื่อนแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ เป็นผัดไทยที่อร่อยสุดๆ ถ้าเราไม่ได้กินอะไรที่แบบว่า เป็น แบบเนี้ย แบบแท้ๆไม่ได้ทานมานานนะคะ 3 ปีนะคะ ที่ไม่ได้กิน ปกติแล้วเนี่ยนิวจะกลับบ้านกลับเมืองไทยนะคะ เกือบทุกปีนะคะ ติดโควิดนะคะ นิวเลยไม่ได้กลับ มันเป็นผัดไทยจานแรกที่อร่อยที่สุด และเราก็จะดูกันนะคะว่าเมนูพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนะคะ อร่อยมากค่ะ แต่ว่านิวจะไม่ทานพริกนะคะ เพราะนิวกลัวท้องเสีย ท้องนิวยังไม่คุ้นกับอาหารเผ็ดๆนะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป นิวไม่ได้กินหมูกรอบอย่างนี้มานานแล้วนะคะเนี่ย อร่อย เพื่อน นิวขอบอกนะคะว่านิว ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ นิวชอบกินนะคะ สามีของนิวนะคะทำกับข้าวอร่อย ถั่วงอกสุดนะคะ นิวเป็นคนที่ชอบทานมาก ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ของโปรดของนิวเลยนะคะ ตอนที่นิวไป มอบเอกสาร อร่อย นิวจะลองชิม หมูสามชั้นโอ้ย หมูสามชั้นนะคะ นิวมีความสุขได้กินอาหารอร่อยๆ เขาก็มีกากมันให้นะคะ เผ็ดมาก พริกป่นเผ็ดมาก ตอนที่นิว ไปยื่นเอกสารนะคะ ตม.นะคะ เขานึกว่านิวเป็นชาวต่างชาตินะ นิวบอกว่านิวมีพาสปอร์ตไทยนะคะเป็นคนไทย น้ำจิ้มแจ่วนะคะ อร่อย นิวจะไม่ทานเยอะนะคะ เอาแค่ว่าพอปากหอมคอเพราะว่านิวกลัวท้องเสียค่ะ การเดินทางนะคะ พอเรามีเอกสารทุกอย่างครบตามที่รัฐบาล เขาต้องการนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ พอเครื่องบินเนี่ยมาถึงที่สนามบิน สุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็จะมีตม.กลุ่มแรกนะคะ เขาก็จะมาให้เขาก็จะ ถามหาเอกสารนะคะ แล้วก็ทำการเช็คเอกสารบางส่วนนะคะ พอเขาเช็คเอกสารแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการแยกเอกสารนะคะแนบไปที่พาสปอร์ตเขาก็จะบอกว่าโอเค คุณเดิน ต่อไปที่ตม.นะคะ เพื่อที่จะเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็เอกสารที่เขา ตรวจเช็คแล้วก็แนบไว้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปที่ตม.นะคะพอเราไปถึงปุ๊บเราก็ ปั๊มลายนิ้วมือนะคะ4นิ้วมือ2มือนะคะแล้วก็นิ้วโป้ง2นิ้วโป้งนะคะ เสร็จแล้ว เขาก็ถ่ายรูปนะคะ เรียบร้อยค่ะเพราะว่า ตลอดระยะทางที่เราเดินจากเครื่องจากตลอดระยะทางที่เราเดินมาเนี่ย จะมีพนักงานของหน่วยตม.นะคะ คอยเช็คเอกสาร 2 จุดนะคะ พอเช็คเอกสาร 2 จุดแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยแนบกับพาสปอร์ต มันก็จะเป็นเอกสารที่เขาต้องการเท่านั้นนะคะ คือไม่มีเอกสารนอกเหนือจากนี้ พอเราไปถึงตม.ปุ๊บ เราก็แค่ปั๊มนิ้วมือ 4 นิ้ว ปั๊มนิ้วโป้ง 2 นิ้ว และถ่ายรูป ก็เสร็จค่ะ แล้วเราก็ไปรับกระเป๋า ซึ่งพอเรามาถึงแล้วเนี่ย มันไม่ยุ่งยากเลยนะคะ พอรับกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย รถแท็กซี่ก็มารับนะคะ ก็จะรับจากที่สนามบินนะคะ เขาก็จะมีพนักงานแต่ละโรงแรมนะคะ มายืนรอเรานะคะ แล้วก็บอกเราว่ามาจากโรงแรมไหนนะคะ เขาก็มารับแล้วก็พาเราขึ้นรถนะคะ ก็มีการถ่ายรูปนะคะ ก่อนขึ้นรถ ถ่ายรูปหลังจากลงรถแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ แท็กซี่เนี่ยจะพาเราไปที่จุดตรวจโควิดนะคะ อีกโรงแรมหนึ่งนะคะ เราก็ไปที่นั่น เราก็ไปรายงานตัวนะคะ ว่าดิฉันมาจากที่นี่ที่นี่นะคะ มา พักโรงแรมนี้นะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายของโรงแรมคุณนะคะ จะมาตรวจโควิดค่ะ ก็ทำการตรวจโควิดนะคะ พอตรวจโควิดแล้วเนี่ย แท็กซี่นะคะ ก็จะพานิวนะมาที่โรงแรมที่นิวจองไว้นะคะ ก็อยู่ตรงใจกลางเมืองของพัทยานะคะ เป็นโรงแรม Taste and Go นะคะ ก็ ห้องก็ไม่ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะสำหรับ1คนนะคะ แล้วก็ใหม่นะคะ สะอาดน่าอยู่นะคะ แต่นิวหวังว่าจะอยู่แค่1คืนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ รู้ผลว่า โควิดผ่านนะคะ นิวก็จะไปที่จังหวัดระยองนะคะ อร่อยค่ะ